ถึงพัทยาแล้วค่ะ แต่ประเด็นคือโมจองห้องพักมาแบบไม่ตรงปก เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ดูดิไม่ตรงปกจริงๆอะเข้าไปอย่างแรกคืออึ้งก่อนเลยบ้านใหญ่มาก นี่เลยเพจนี้ The Episode Pool Villa พวกโมมากันสี่คนแต่จริงๆบ้านหลังเนี้ยอยู่ได้ประมาณ สามสิบ คนเลย แล้วประเด็นคือไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ไง ของเล่นก็เยอะ พี่ไนท์ก็เลยขอประเดิมโต๊ะสนุกก่อนเลย แล้ววันนี้พวกโมว่าจะไปงานคอนเสิร์ตกัน ก็เลยต้องขอมาแต่งหน้าแต่งตากันก่อนเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากรู้ว่าคนสวยเนี่ยใช้อะไรบ้าง เฮ้ยนี่มันเซรั่มผมนี่ โมก็ใช้ตัวนี้อยู่ค่ะ บอกเลยว่าใครใช้เนี่ยผมสวยแน่นอน เออยังไม่จบกับพูลวิลล่านะ ตอนแรกก็คิดว่าพวกโมจะตื่นเต้นกันแล้ว ไม่ค่ะพวกผู้ชายตื่นเต้นกว่า ดูดิมันเล่นของเล่นทุกชิ้นเลยอะสระว่ายน้ำก็เล่น พวกโมก็เลยจะวางแผนแกล้งพี่ไนท์กันค่ะ คือพี่ไนท์เนี่ยมันชอบแกล้งโมเยอะแล้วไง นี่ก็เลยคิดว่าจะผลักพี่ไนท์มันตกน้ำแล้วคนที่จะร่วมด้วยก็คือพี่โอ๊ตนั่นเอง ตอนนี้พี่ไนท์มันหลับอยู่ค่ะ แล้วมาเลือกหลับอะไรตรงนี้โดนแน่ ผลักตกน้ำไปเลย สมน้ำหน้าแกล้งโมดีนะ ยังมีแผนซ้อนแผนอีกค่ะ พี่แฟงก็เลยผลักพี่โอ๊ตไปด้วยเลย แล้วประเด็นก็คือกลัวพวกมันเอาคืนมาก ต้องรีบวิ่งหนีก่อนละ ก็เลยว่าจะขึ้นไปแอบกันชั้นสองค่ะ แต่พอมาเห็นห้องข้างบนนี้อีก โอ้โห มันจะเยอะอะไรขนาดนี้วะเตียงอะห้องนี้ก็มีอีกสองเตียงค่ะ พอห้องถัดไปก็มีเตียงอีก โอ้โห ห้องกว้างก็นึกว่าสนามเด็กเล่น แล้วใครที่จะมาพัทยา อยากได้บ้านพูลวิลล่าเนี่ย ต้องที่นี่เลยค่ะ คือแบบบ้านหลังใหญ่มาก ไม่ได้แล้วขอโทรเรียกยอโบมาก่อน